พี่ๆเพื่อนทุกท่านนะฮะวันนี้ถึงคิวตัว vivo V70 ตัวใหม่แล้วนะฮะเนี่ยฮะ สังเกตได้ว่านะฮะจุดเด่นตัวนี้พอเราพลิกด้านหลังนะครับจะเป็นในเรื่องของตัวคำว่าสกรีนโลโก้คำว่า ZEISS นั่นเองนะครับ นะฮะแล้วก็มีในเรื่องของตัวไฟออโรราเห็นไหมครับ นะฮะ ฝั่งขวาก็จะเป็นในเรื่องของตัวขีดเสาสัญญาณเห็นไหมครับก็คือ2ขีดเร่งเสียงลดเสียงแล้วปุ่ม power นั่นเองนะฮะ ด้านล่างก็มีในเรื่องของตัวถาดใส่ซิม Type C ลำโพงนะครับ แล้วบิดมาฝั่งซ้ายบ้าง นะครับฝั่งซ้ายก็เป็นตัวเสาสัญญาณเนาะนะครับ2ขีดเช่นกันนะครับ นะฮะด้านบนก็เป็นในเรื่องของตัว ขีดเสาสัญญาณแล้วมีตัวเซ็นเซอร์นะครับได้ให้ดูหน้าจอก่อน นะครับรายละเอียดผมออกตัวก่อนนะว่า ตัวเครื่องเพิ่งได้มานะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวรายละเอียดลึกแล้วก็เรื่องของตัวราคายังไม่ได้มีการเปิดตัวนะครับ วันนี้มาพรีวิวคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วว่าดีไซน์เนี่ยนะครับสเปคคร่าวๆเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยนะฮะ สวยเนาะ นะครับ จอแฟลตจอไม่โค้งนะครับเห็นไหมครับ นะฮะตัวนี้รู้สึกจะมีสีแดงด้วย นะครับเท่าที่เห็นในตัวภาพหลุดนะครับเนาะตัวที่ผมถือออกเป็นอารมณ์ออกสีทองๆหน่อย นะครับ นะฮะ สีทองๆหน่อยทองอ่อนๆนะครับผมไม่ทราบว่าเรียกสีอะไรนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องของตัวสเปคไส้ใน about phone นิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ คาดว่าตัวนี้น่าจะมาพร้อมกับตัว Origin OS นะใช่จริงๆด้วย นะครับเป็น Origin OS 6 แล้วนะครับนะฮะ ใช้ชิปเป็นตัว Snapdragon 7 Gen 4 นะครับเห็นไหมครับ RAM 8+8 แล้วก็ความจุ 256 เริ่มต้นนะครับคาดว่าน่าจะมีตัว 512 เนาะ นะครับ เนาะส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ 6,500 มิลลิแอมป์เลย นะครับแล้วก็คาดว่าชาร์จเนี่ย 90 วัตต์เช่นเคยเหมือนตัว V60 นะครับ อันนี้ผมคาดการณ์นะ เนาะแล้วก็ Android 16 นะครับ นะฮะเนี่ยเดี๋ยวเคาะให้ดู เนี่ยฮะ รู้สึกว่าเป็นตัว Origin OS เนี่ยจะลื่นกว่านะเนี่ยฮะ เพราะว่าจากการสัมผัสตัว V60 เนี่ยตัวนั้นตอนที่เปิดตัวเนี่ยเป็นตัว Funtouch OS ก็ ความ smooth เนี่ยผมว่า Origin OS จะลื่นกว่านะครับส่วนตัวผมนะคนอื่นไม่ทราบนะครับ <laughs> นะครับเห็นไหมฮะ นี่อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวแถบแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันบ้างเนี่ยครับ มีโหมดสว่างมีโหมดมืดนะครับเนี่ยฮะเราตั้งค่าได้หมดอะนะครับ ออปชั่นเต็มนะครับตัวนี้เนาะ นะครับ เราปรับได้ต่างๆนะครับนะฮะ เนาะออกตัวไว้ก่อนนะครับวันนี้เนาะหลายท่านก็เนี่ยฮะ ยังเลือกความละเอียดจอได้ด้วยนะครับ UHD แล้วก็ HD ธรรมดานะครับท่านไหนที่ต้องการแบบประหยัดพลังงานหน่อยเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะเราปรับได้เห็นไหมครับ เนี่ยฮะก็ถือว่า save พลังงานในตัวได้นะครับ เนี่ยฮะ นะฮะในเรื่องของตัว refresh rate หน้าจอก็ นะฮะปรับอัจฉริยะมาตรฐานแล้วก็สูงเห็นไหมครับ ผมปรับเป็น120เลยเพื่อให้ smooth นะครับเนาะส่วนตัวชอบ120มากกว่านะครับ นะฮะแอปต่างๆก็การใช้งานแอปโคลนนะฮะมีให้ครบเลย เนาะตั้งค่าระบบนะฮะการกู้คืนแอประบบนะฮะเวลาหน้าจอนะครับเห็นไหมครบเลย นะครับเนี่ยฮะ ยังมีในเรื่องของตัว Ultra Game Modem ด้วยเนี่ยฮะ นะครับ เนี่ยครับก็โหมด e-sport ก็เหมือนในการเล่นเกมนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของตัว performance เล่นเกมดีขึ้นนะครับ เนาะเนี่ยฮะเกมที่รองรับเราก็ต้องโหลดมาก่อนนะครับเนี่ยฮะ ก็เข้ามาเปิดแค่นั้นเองนะครับไม่ยากเนาะ นะฮะ การอัปเดตระบบ นะฮะ ส่วนตัวชอบ Origin OS มากเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดกล้องให้ดูคร่าวๆเนาะ นะครับตอนนี้ให้ดูเรื่องของรายละเอียดตัว setting ต่างๆก่อน ว่ามีอะไรใหม่สำหรับ Origin OS นะครับ นะฮะจอสวยนะฮะ คาดว่าหน้าจอความสว่างเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5,000 nit นะอันนี้ผมประมาณคร่าวๆนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกสเปครายละเอียดผมยังไม่ได้มาเนาะอันนี้ preview ให้เพื่อนดูกันก่อนนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Control Center เห็นไหมครับ นะครับมีการสั่นไฟฉายต่างๆเห็นไหมครับครบเลย นะฮะเนี่ยฮะ สแกนเอกสารนะครับมีโหมดมืดเนี่ยลองดู Dark Mode นะครับเนี่ยฮะ ก็เท่อีกแบบหนึ่งเก๋อีกแบบหนึ่งนะครับ ฝั่งซ้ายก็เป็นตัวแจ้งเตือนนะครับ นี่ ผมว่าใช้งานง่ายนะ vivo หลังๆเนี่ยก็สวย อารมณ์เหมือนตัวนี่เลยฮะ ความรู้สึกเนี่ย คล้ายๆตัว X 300 Series เลยนะฮะหน้าจอเนาะนะครับ นะฮะในเรื่องของตัว UI เนี่ยฮะ คล้ายๆ X 300 Series เลยนะครับส่วนตัวชอบ UI นะฮะไอคอนก็สวยดีนะฮะ เนาะถือว่าค่อนข้างครบเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดกล้องดูนะฮะ เดี๋ยวว่ามีอะไรมั่งเนี่ยครับเอาเริ่มอันแรกเลยเป็นโหมดกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกล้องให้นิดนึงลองไล่โหมดก่อนนะครับมี Portrait นะฮะอันนี้ก็ตามสไตล์ ZEISS เช่นเคยเนี่ยฮะ ZEISS bokeh ก็ถือจุดเด่นอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหม นะครับอันนี้ภาพถ่ายก็จะเป็นระยะให้1เท่านะครับ3เท่า10เท่านะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว 0.6 ให้ด้วยนะครับก็เป็นเหมือนเลนส์ ultra wide เนี่ยนะครับวิดีโอ นะครับสตาร์ทที่720นะครับวิดีโอ นะครับ1080 4K ได้60 เฟรมนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับยังโอเคอยู่นะครับ นะฮะก็มีเรื่องของตัวหนังสั้นด้วยนะเนี่ยฮะ นะครับท่านไหนที่ชอบเนาะในการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ Vlog เนี่ยฮะลองดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมมั่ง นี่ความละเอียดสูงพาโนรามานะฮะ Ultra HD เห็นไหมครับอุ้ย นะครับขออภัยนะฮะ นะฮะโหมดกล้องครบเลยเห็นไหมฮะ slow motion time lapse เนี่ยฮะมีโปรโหมดอาหารเห็นไหมครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ผม
เจอกันอีกหนึ่งรอบนะคะ
นะครับ นะฮะประมาณนี้เนาะ
สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ใน
นะครับกล้องก็โอเคครับเนี่ยชัดอยู่
รอบ นี้นะคะช้อปปิ้งกันอยู่ทางด้านใน
นะครับ เนาะ ส่วนในเรื่องของโหมดกล้องนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะวันนี้
เห็นไหมฮะการถ่ายวิดีโอ เนี่ยฮะ ถือว่าครบเครื่องนะฮะเนาะ เดี๋ยวลองสักรูปหนึ่งโป๊ะ นะฮะระยะนะครับเราปรับได้ไหมครับ นะครับหรือเป็น 0.6 เห็นไหมฮะ
สำหรับคุณลูกค้าที่ช้อปปิ้งกันอยู่ทางด้านใน
นี่ฮะ เนาะ ก็ถือว่า ครบเครื่องเลยเห็นไหมครับมีลายดงลายน้ำให้นะฮะถ่ายสวย
ในรอบนี้นะคะเรียนเชิญที่ด้านในเคาน์เตอร์นะคะมาสมัครในส่วนของบัตรเครดิตบริการ
ถ่ายสวยเห็นไหมครับ สแกนลายนิ้วมืออยู่บนหน้าจอนะตัวนี้นะเป็นจอ
ได้
AMOLED นะครับ
รับส่วนลดได้ทั้งเท่าเลยนะคะสำหรับ
เนาะ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่า
ประชาชน
อาจจะเสียงดังรบกวนเพื่อนๆเนาะก็ยังไงฝากติดตามช่องด้วยครับ
เข้ามา